สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ นี่มาถึงสวนคุณยายตลับนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เยื้องๆกับ ร้านหมูเด้อค่ะอีไปเบิ้งเพิ่นเฮ็ดอย่างคะ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านนอกบ้านนาของอำเภอหล่มเก่าเฮาเด้อค่ะ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็กวาดใบไม้ใบไร่หน้าบุงหน้าบ้านสะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนคุณบะส่วนพอเพียงบะของคุณยายตลับเด้อค่ะเนี่ย เดี๋ยวอีไปถามเพิ่นสอบถามเพิ่นเบิ่งก่อนค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังคะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีสวัสดีค่ะ
ส่วนคุณยายนี่อยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่ร่มเกล้าค่ะ
อยู่ลงเก้าอยู่ตรงไหนต
อยู
รง่ เลยก่อนอีถึง SML แม่นปะคะ
ค่ะก็ที่ถึง SML นะ
ค่ะ แล้วส่วนคุณยายนี่ส่วนพอเพียงเนาะปลูกทุกอย่างปะคะเนี่ย
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
จ้ะโอ้แล้วเฮ็ดผู้เดียวที่คะหรือยังไงคะ
เดียวค่ะ
จ้ะเดี๋ยวพาตุ้ยไปชมสวนจากน้อยได้ปะคะ
ไป แต่
จ้าจะไป
เอา ผลไม้
จ้ะเอาผลไม้ทุกอย่างนะคะค่ะค่ะค่ะ อันนี้ต้นอย่างคะเนี่ย
อันนี้ต้นดอกเข็มค่ะ
โอ้ดอกเข็มที่สีเหลืองที่คะเนี่ย
ค่ะสีเหลืองอันพุ้นชบาพวง
โอ้ อันอย่างก็คะ
ชบาพวง
สบาพวง
เอาดอกไม้เอาคุณบ่เอาดาวเรืองบ่
จ้ะไล่ไปทางนี้กันค่ะเอาคุณยาย
อันนี้มันเป็นผลไม้ไง
เป็นอันนี้
อันนี้มะละกอ
มะละกอ
นี่มะละกอ
มะละกอต้นเตี้ยเนาะค่ะคุณยายแล้วปลูกเองที่คะเนี่ย
จ้ะ
โอ้
กอ
มะละกอนี่ปลูกทน พันธุ์อันอย่างคะคุณยายคะเนี่ย
เอ๊ะไม่พันเป็นคนเล่มนี่ของว่าบิกละ
แล้วคุณยายเฮ็ดผู้เดียวติเนี่ย
จ้าจ้าให้
โอ้บางส่วนเพิ่นเรื่องเด้อค่ะเนี่ยบางส่วนเพิ่นโค้งขวางเนาะ
อันนั้นพืชผักสวนครัวนะทุกคู
จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะ อันนั้นถั่วพูโหระพา
อันนี้พวกตัวภูที่คะเนี่ย
ถั่วพูจ้า
จ้า
ถั่วพูโหระพาแล้วก็ผักหวานบ้าน
แล้วถัดลงมาหั่นอย่างคะนะ
โหระพา
โหระพาโอ้แบบปลูกทุกอย่างเนาะ
อันนั้นผักหวานบ้านบ่
อ้าวจ้ะอันนี้อย่างคะเนี่ยคุณยาย
อันนี้มะเขือขม
โอ้เอาไปเฮ็ดอย่างกินคะเนี่ย
มาแวงเขือมาแวงเขือ เอาแค่เจ็บป้าเขาไปเฮ็ดยาอม
เฮ็ดยาอมติ
มาแวงเขือ
โอ้เออไอ้ที่ไปใส่ลาดเทาเนี่ยมันบ่คะ
มาแวงเขือ
โอ้
อัน
เดี๋ยวอันนี้อย่างคะเนี่ย
นี้ผักหวานบ้าน
โอ้หาเบิ่งยากเลยเนี่ยเนาะ
อันนี้ฟ้าทลายโจร
ผักหวานบ้านอันนี้ผักหวานบ้านด้วย
ฟ้าทลายโจร
เอาอันนี้ฟ้าทลายโจรติ ฟ้าทลายโจรเป็นต้นอย่างนี้เนาะ
อันนั้นพวกดาวเรืองไทยอยู่พุ่น ไฟแดงแล้วชะอุ่มแดงไข่ย่าง มีละมุดมีฝรั่งเนาะ เอาหมดกระทายนั่นมันเป็นส่วนผสมเด้
แล้วคุณยายขยันแท้ แล้วสุขภาพก็แข็งแรงเนาะ
ขยัน ไปแอร์เดี๋ยวโอ้ยไปผ่าตัดดู
จ้าจ้า อันนี้ต้นอย่างค่ะมะแข้งมะแข้งบ้านค่ะบ่
อันนี้ก็ไปสุพวงก็เอาต้นงามๆไปสวยไทยต้นนี้
อันนี้ต้นมะสิต้นอย่างเขาค่ะนะ
ฝรั่งสีดา
ฝรั่งมักสีดาเนาะมักภาษาเรา
มันแก้หมดแล้วมันแก้หมดแล้ว
มักเสือมันแก่มันก็เลยเป็นอย่างนี้เพิ่นให้ปล่อยให้สุกค่ะต้นไว้ให้นกให้หนูให้อะไรอย่างมากินได้ค่ะ
กิน ก็กล้วยเหมือนกันนะนกก็จะกินนะเริ่มมาก็
จ้า
นกก็ได้กิน
จ้า
อันนี้ละมุด
ไหนคะ
เนี่ย
อ๋อละมุด
หมดหน้ามันแล้ว
อ่ะคุณยายเว้าไปคุณยาย
อันนี้ละมุดค่ะละมุด
จ้า แล้วก็ อ้าว ถัดไปต้นมะกรูด
อันนี้เขาก็ ไอ้ลูกท้อเนื้อหนา เอามะกรูดไหม
มะกรูดอ่ะ
เอามะกรูดเนี่ยใส่ต้มยำ
มะกรูด
อันนี้มะกรูด
กูดเนาะ
เงยโลนหลุด
อืม
ลูกท้อเนื้อหนาใบเตย พวกมันว่าใส่เข้าไว้
อืม นี่เบิ่งเด้อค่ะเพิ่น
อันนี้น้อยหนา อันนี้ใบเตยอันไหนใบเตยสำคัญใบเตยอ่ะ
ใบเตยเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินนะคะนะ
โอ้ต้มใบเตย
คุณยายอธิบายให้บางทีลูกหลานบ่รู้เรื่อง
ที่มาไปต้มแก้ไหลโรคแก้ความดัน ทำขนม
ทำขนมก็ได้เนาะ
ใบเตย ขนมชั้นใบเตยบัวลอยใบเตย อร่อยหอม ตึงพวก ให้แบงถึงเนี่ย
จ้ะ โอ้ยคุณยายนี่เพิ่นขยันได้เอาเบิ่งเด้อค่ะ คนลมเก่าเฮานี่เอาคุณยายนี่เป็นตัวอย่างเด้อค่ะบ่ได้ว่าย้องยอเพิ่นหรอกเพิ่นส่วนครัวเพิ่นนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะ เพิ่น
ถ่ายกระต่ายเดี๋ยววะ
นะค่ะ
อีกหลายต้น มันก็ตัวข้างบนงามจังเพราะถึงเพราะเงียนเรื่อง
เออ
ต้นนี้ก็มี ต้นยอเดี๋ยวเพราะเป็นยา
มะพร้าวกระดก
นี่ทั้งนั้นนะของกินนี่นะยึดบ่ไหวยาย
มีอย่างที่บ่มีได้ค่ะนะ
นี่เป็น ทำเรียงข้าว ข้าวแพงไหมดูบ้าง ดาวเรือง เอาแดง
ยายอันนี้ดาวเรืองที่คะเนี่ย
ได้ดอกดาวเรือง
อ้าว
กระเพราแดง กระเพรา ใบกระเพรา ใส่ผัดผิด กระเดา
อ๋อสะเดาที่
กระเดากระชายอันนี้กระชาย ที่ของสวนครัวขายที่ไหนกระชาย อันนี้ต้นมะกรูดชำมะเลียง ชำมะเลียง
อันอย่างก็ค่ะคุณยายหนูตุ้ย
ชำมะเลียง
ซัมมาเลียงเนาะ
ชำมะเลียง
ซัมมาเลียงติ
เออซื้อเอาไปไว้เอาลูกไว้กิน
หาเบิ่งยากแล้วเนาะ เอาลูกไว้กินมันลูกสีแล่ๆบ่
จ้าแล้วก็ไปก็
เออหาเบิ่งยากเนาะถัดกันไปให้มันต้นมักลินไหมบ่คะนะ
ยำ ชำมะเลียง เออ ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าบ่
จ้ะ
จ้ะ กระชายเนาะ
กระชายเนี่ยเอาน้ำมันพุงใหญ่เนี่ย เขือ ต้นยอนี่ไม่ถ่ายเขาเนี่ยต้นยา
จ้ะ
ต้นยอ อันนี้มะเฟือง
จ้ะค่ะ เปลือง
พวง นี่ใบแมงลัก เนี่ย
โอ้เป็นตาสะอ่อนเด้อค่ะเนี่ย เมืองต้นมะนาวเพิ่นพอจนติดดิน กินบ่เวทบ่ไหวหรอกว่าคุณยายเนี่ยบ่ใหญ่หรอกว่ากินผู้เดียวเนี่ย แจกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเอาแจกเพิ่นว่าซั่นมันนะ อันนี้คือต้นลูกยอเด้อค่ะเนี่ย อ้าว ต้นลูกยอ ไป โอ้มาเบิ่งเด้อค่ะป้าดเบิ่งมักส้มโอบ้านเพิ่นคุณยายวะ เที่ยวมาเบิ่ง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  ส้มโอดกขนาดเลยวะค่ะ โอ้ยเป็นตา ส้มโอบ้านเพิ่นต้นน้อยๆค่ะดกจังป้าดแม่บักใหญ่ วะ เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นขยันหรือบ่ขยันขนาดใต้ต้นส้มโอเพิ่นก็ยังปลูก ไอ้นี่ไว้เด้อค่ะเนี่ย ต้นน้อยๆเตี้ยๆค่ะเป็นดกขนาดเลย เอาแล้วคุณยาย บอกสูตรจากน้อยได้ใส่เมี่ยงค่ะเนี่ย
เด็กก็
อันนี้อันส้มโอเนี่ยมันคืองาม
โอ้ยบ่ได้ใส่เมี่ยงหรอก
อ่ะฮะ
กูขับไปซาแป๊บ
เอ้าใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้งอขี้ควายอย่างติคะ
โอ้ยอย่าเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเฮ็ดเมี่ยงเลย
ติ ปลูกธรรมชาติติคะ
จ้า
อันนี้เพิ่นพามาเบื้องหลังบ้านเพิ่นเด้อค่ะว่าเพิ่นปลูกอย่างอีกเนี่ยนะอันไทยเมืองนึงนี่หน้าบ้านนี่มาเบื้องหลังบ้านเพิ่นเด้อค่ะอันนี้กล้วยหอมทองบ่คะคุณยาย จ้าแล้วอันนี้อันอย่างมะยงชิดติคะ
มะปาง
อันนี้มะปรางถัดไปให้มะยงชิดแล้วติ
อันนั้นลิ้นจี่
ลิ้นจีอ้าวนี่ลิ้นจีอ้าวลิ้นจีลมเก่าได้กินหน่วยบ่คะคุณยาย
ได้กินแล้ว
ติ โอ้หลายปีเป็นทุกปีบ่คะเนี่ยคุณยาย
เป็น
โอ้บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะ
คือธรรมชาตินี่
ปุ๋ยธรรมชาติเนาะโอ้งามเพราะว่าเอ๊ะเป็นน้ำดินบ้านเฮาวะเนาะคุณยายเนาะ
มันมีใจ แต่คุณก็มี
ติ
นี่
โอ้ คุณยายอันนี้ต้นอย่างคะเนี่ย
ไหน
เนี่ยอันนี้คุณยาย
มักเบน
มักกะเต็นที่มักกะเต็น
มักเบนมักเบน
มากเบนโอ้มากเบนเด้อค่ะเนี่ย แล้วคุณยายมันเป็นพันธุ์บ้านเฮาหรือเอามาจากไหนทางไหนปลูกคะเนี่ย
อุ้ยเขาให้มากระปุกไว้ให้นะ
ติโอ้นี่ค่ะ
เห็นมันกว้างอะไรเขาก็ฝุ่นให้
ฮะ
เห็นบ้านกว้างก็ปลูกเขาก็เอาฝุ่นมาให้ก็ปลูกนะ นี่เราก็ไม่มาปลูกเนี่ยมาเป็น
โอ้
กว้างที่เรียนทุก กินนั้นเลยนะ
นี่ต้นหลองกองเด้อค่ะหลองกองที่ส่วนที่สองเด้อค่ะที่เห็นหลองกองเนี่ยค่ะไป แล้วเพิ่นก็ เดี๋ยวไทย เพิ่นเลี้ยงไก่ไก่อย่างคะคุณยาย โอ้เพิ่นเลี้ยงไก่บ้านไว้พร้อมเนี่ยไก่บ้าน ดิ เพิ่นเลี้ยงไก่บ้าน อ้าวนี่กล้วยส่วนกล้วยเด้อค่ะ ส่วนกล้วยเพิ่นก็มี อันนี้ต้นไหนเป็นต้นชมพู่ที่คุณยาย อันอย่างก็ นี่ต้นใบสะโกนะคะที่เอาไว้ซุปเนื้อค่ะเนี่ย ไว้กินเมี่ยงนะคะเนี่ยนี่ต้นใบสะโก บ่เคย แล้วก็ถัดไปหั่นต้นขี้เหล็กบ่ อันนี้ต้นขี้เหล็กเด้อค่ะนี่คือต้นขี้เหล็กถัดมาเพิ่นกระปุกไว้ตรงแจหัวเพิ่นนี่ต้นขี้เหล็กค่ะเนี่ย ต้นขี้เหล็ก อ้าวต้นสูงๆคือต้นหักกระถินนี่คุณยายว่าต้นมะขามป้อมมาก่อน อากะก็ยังหาเห็นนี่นะคะคุณยายก็ยังหาเห็นนี่นะคะ โอเคมะขามป้อมถัดมานี่ค่ะทุเรียนเนี่ย
โอ้ยบ่ได้เอาหญ้าให้นะหัว
คุณยายปลูกทุเรียนไว้พร้อมเนี่ยจากโดนไปไหนแล้วคะคุณยาย
โอ้3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีว่าซั่นเพิ่นว่านะ ปลูกไว้3 ปี บังเอิญบ่มีไม้ค่ะอยู่ไกลคุณยายก็เลยเอาเว้าเอาเองแล้วเพิ่นเป็นคนแนะนำแล้วก็บอกกันแล้วกัน
อันนี้อะโวคาโดเนี่ย
อันนี้คือต้นอะโวคาโดนะคะ
เพิ่งจะปลูก
เพิ่งจะปลูกนะคะแล้ว
อันนี้สมอไทย
อันนี้อย่างคะ
สมอไทย
สมอไทยโอเคค่ะสมอไทย อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบเด้อค่ะนี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ อันนี้ดอกแคเด้อค่ะนี่ดอกแคถัดมาก็เป็นดอกแค นี่ส่วนเพิ่น มีทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดนับบ่วีดบ่ไหว อันนี้คือต้นมังคุดเด้อค่ะมังคุดผู้ใดบ่เคยเพิ่นทดลองปลูกไว้ในอำเภอลมเก่าเด้อค่ะเนี่ย โอ้คุณยายนี่ขยันครับ นี่มังคุด อ้าวอู้ป้าดมาเบิ่งนี่ค่ะมาผู้ใดเคยเห็นต้นมะเอิกใส่ตำส้มเด้อค่ะป้าดคักๆแท้ๆเอา ผู้ใดอยู่กรุงเทพ ที่ว่าเขาตำส้มแซ่บๆอุ้ยตำส้มแซ่บๆลมเก่าเนี่ยค่ะนี่ต้นมะอึกเด้อค่ะนี่คือต้นมะอึกเป็นอย่างนี้เด้อค่ะ มะอึกนี่ค่ะมะอึกใส่ตำส้มแซ่บขนาดเลยค่ะ
แซ่บกะปิแซ่บ
เอาแล้วคุณยายใส่กินแบบไหนเอาใส่แจ่วกะปิสิ อันนี้ตำลึง ตำลึง อัญชันเด้อค่ะเนี่ยดอกอัญชัน อันนี้ใบชะพูเด้อค่ะ
เมี่ยงใส่แกง แกงตะไคร้
คุณยาย ถามจากน้อยได้เอามาไว้ใกล้องค์นี่หมายความว่าไง
โอ้มันเย็นดีมันงามดี
มันเย็นมันงามมาติ เออ
ถ่ายกัน กูนะผักเน่าแล้วมัน
ไว้รดผักเพิ่นว่าเอาไว้รดผักหน้าแล้งเพิ่นก็เลยเอามาตั้งไว้ไกลๆนี่ค่ะนะ คุณยายอะเพิ่นขยันแท้นี่ ที่บริเวณไผ่ซาภูเด้อค่ะนะ ข้างๆกันนี้ก็เป็นมะนาวเด้อค่ะข้างๆตัวนี้
อันนี้ผักนะ
อ้าว คุณยายคะอันนี้ ต้นอย่างคะเนี่ย
ผักสนิ้วค่ะผักลาบ
ผักสนิวไว้กับลาบว่าซั่นเพิ่นมากินแซ่บติกันกินมันเป็นจังไดคะคุณยาย
แซ่บก็หอมๆขิวๆนะ แล้วก็มาแข้งเครือนี่ก็มาเว้นเครือนี่ก็กับลาบ
กับลาบเนาะ
ใส่ลาบเทา
ใส่ลาบเทาลาบอย่างนี้เนาะ
ลาบหมูได้หมดแหละ มันก็กระเดานะให้ไปพร้อมกันเฮียงกันไปเลย
อันผักสะเดาเนาะ
เฮียงคู่กันไป ของกับลาบเนี่ย
ของกับลาบเพิ่นนี่ปลูกไว้ ซุ่มเดียวกันเด้อค่ะนะคุณยายนะเนี่ยแล้วเอาเวลาใดมาเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยว่ากันเฮ็ดเนี่ย
นะเวลาใดมาเฮ็ดนะคุณยาย
ไม่ให้ชะอมไม่ถ่ายซะชะอม
เอาเวลาใดมาทำค่ะ
ก็ลิ้นจี่ของไทยอย่างเงี้ย ขี้นากะ
นี่ค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกผักกับลาบนี่ต้องเอาไว้นำกันเด้อค่ะมันได้เก็บง่ายว่าซั่นเพิ่นว่านะคุณยายว่าให้มันอยู่นำกันก็คือผักสนิว มะแขงโขม แล้วก็ผักกินยอดผักสะเดา แล้วก็ผักถัดไปหั่นก็คือต้นผักเน่าเด้อค่ะนะผักเน่าเพิ่นก็มีเด้อค่ะนะ โอ้ยตายแล้วหมดบ่หมดอันนี้คือต้นอย่างค่ะลำไยบ่เนี่ย
เอ้ ลิ้นจี่นครพนม
ลิ้นจีนครพนมต้นนี้นะคะลิ้นจีนครพนมเด้อค่ะ อ้าวมาถึงจุด ผักขี้นาคเด้อค่ะเนี่ยผักขี้นาคเพิ่นปลูกไว้กระปลูกไว้ ต้นหนึ่งหรือสองต้นบ่รู้งามจังวะผักขี้นาค ผักขี้นากนี่กินกับอย่างคะคุณยาย
โอ้กับแก้วน้ำผัก
กับเจลน้ำผักว่าซั่น เจลน้ำผักแล้วก็เมี่ยงติ คุณทุกอย่างคือของในส่วนเพิ่นเนี่ยที่เป็นของกินเนี่ย ปลูกในสิ่งที่กินใช่ไหมกินในสิ่งที่ปลูกใช่ไหมคะคุณยาย คุณยาย แล้วทีนี้คุณยายยักฟักมีอย่างบอกลูกบอกหลานได้ว่ามีที่ดินที่ดอนให้เฮ็ดอย่างไรปลูกแบบเนี้ยยักคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะแต่อีมีกินมียาเอาคุณยาย
อ๋อก็อยากให้ลูกหลานน่ะได้ปลูกได้สั่งกิน
ออก
ปลูกผักพื้นบ้านผลไม้รวม ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นน่ะกินบ่ได้ซื้อเขากิน
อืม
จ้ะ
เป็น
แล้วผักก็ปลอดสารพิษ
ตัวดีต่อสุขภาพเนาะคุณยายเนาะ
ดีต่อสุขภาพร่างกายเรา
แล้วก็เอาคุณยายให้พรลูกหลานเพิ่นอยู่ไกลเด้เอา
ก็
ฝากไปให้ลูกให้หลาน
ฝากให้ลูกให้หลานก็อยู่ดีมีความสุขมีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในการที่การงานหากินซื้อง่ายขายคล่อง เฮ็ดจั่งใดก็ให้
จ้า
ได้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ
จ้า
จ้ะ
จ้า ถ้าอย่างนั้นกะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ถ้างั้นกะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ